นะครับรอบเย็นวันนี้อยู่กับ Isuzu นะฮะ All New D-Max สี่ ประตูติดตั้งฟิล์ม titanium ceramic นะฮะเป็นฟิล์มตัวท็อปจากวินวันนะครับนอกมืดในสว่างนะครับเลือกใช้ บานหน้า สี่สิบ รอบคัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ช่างกำลังเดินเก็บงานอยู่นะครับเดี๋ยวเรามา แนะนำให้ดูนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูฟิล์มเก่ากันหน่อยฮะนี่ฮะเบิร์ดครับเบิร์ด เดี๋ยวให้ดูฮะเครื่องทดสอบฟิล์มนะครับ อ้างอิงจากเครื่องทดสอบเลยนะครับ อันนี้ฟิล์มเดิมนะฟิล์มเก่าอ่าเราเราเคลียร์ค่าให้เรียบร้อยแบบนี้ฮะค่าเป็นศูนย์แล้วนะครับเสียบฮะ นี่ฮะเสียบแล้วเราจะเห็นนะครับว่านี่ฮะยี่สิบสี่คือความสว่างนะครับรังสี ยู วี กันได้แค่เก้าสิบหกนะของเดิมนะครับลดความร้อนรวมได้แค่ ไอ อาร์ นะครับสี่สิบเจ็ดเองนะครับมาดูตัวใหม่ให้เคลียร์หน่อยนะครับผมไม่ได้ล็อกค่าไว้นะฮะดูแบบนี้ฮะน้ำไม่ได้ล็อกค่าไว้เสียบเข้าไปเลยนะฮะเห็นเห็นกันแบบนี้ฮะเสียบปั๊บ นี่ฮะ ยี่สิบคืออะไรครับยี่สิบคือแสงสว่างส่องผ่านนะครับ ยู วี กันได้ร้อยนะฮะลดรังสี ยู วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในส่วนของการกันความร้อนได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแสดงว่าความร้อนเข้าได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยฮะไม่จกตาแน่นอนนะฮะทดสอบด้วยเครื่องนะฮะ ไม่มโนนะฮะถ้าฟิล์มของเดิมลูกค้าสามารถลดความร้อนและการรังสี ยู วี ได้มากกว่าของน้าน้าติดตั้งให้ฟรีนะฮะ ติดตั้งให้ฟรีเลยนะฮะไม่คิดค่าใช้จ่ายนะฮะ ดูนะฮะนี่ฮะอีกทีนึงฮะทดสอบด้วยเครื่องโอเคนะครับรับประกันแปดปีและที่สำคัญไปกว่านั้นนะฮะของน้าไม่ต้องรอเหมือนที่อื่นนะฮะติดตั้งแล้วกดกระจกได้เลยนะฮะกดลงได้นะฮะกดขึ้นได้เลยนะฮะแบบนี้ฮะ ทุกบานนะครับโอเคนะฮะฝากไว้ด้วยครับใครอยากได้ walk in หน้าร้านเลยครับ